เราต้องเป็นเสมือนปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำบันไดทางขึ้นปราสาทสัจธรรมไม่ได้พาเราเข้าไปแค่ในตัวปราสาทแต่มันทดสอบหัวใจว่าเรายังกล้าทวนกระแสโลกอยู่ไหมสัตว์น้ำน้อยใหญ่ถูกแกะสลักไว้บนราวบันไดไม่ใช่เพื่อความงามแต่เพื่อย้ำเตือนว่าชีวิตต้องมีทิศทางในโลกที่หมุนเร็วด้วยความอยากความสำเร็จเร่งด่วนแล้วเราล่ะกำลังจะไปไหนปลาแซลมอนว่ายจากทะเลกลับสู่ต้นน้ำเพื่อวางไข่แล้วจากไปอย่างสง่างามมันรู้ว่าหน้าที่สำคัญไม่ใช่แค่การอยู่รอดแต่คือการกลับไปยังจุดเริ่มต้นเพื่อให้ชีวิตใหม่ได้เกิดขึ้นต่อมนุษย์ก็เช่นเดียวกันเราไม่ได้เกิดมาเพื่อไหลตามกระแสแต่เกิดมาเพื่อส่งต่อบางอย่างให้โลกนี้ดีขึ้นกว่าเดิมมีแต่ปลาที่ตายเท่านั้นที่ว่ายตามน้ำคนที่ยังมีหัวใจต้องกล้าย้อนกลับกล้าทวนกระแสเพื่อค้นหาความจริงของชีวิตแล้วคุณล่ะจะกล้าว่ายกลับไปหาความจริงไหมคอมเมนต์บอกให้เรารู้หน่อยนะครับ